สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ค่ะ ที่เขามารับชมรับฟังทางช่องของเจตาพารวยเนาะ ทางช่อง YouTube ค่ะ มื้อนี้เจตาก็จะมาวางแนวทางลาวพัฒนาคือเก่าค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ สิบหก เป็นวันพุธเนาะค่ะ สิบหก เป็นวันพุธสองทุ่มครึ่งเนาะ ลาวพัฒนาออก เป็นประวัติของคุณยายใจดีค่ะ คุณยายใจดีเข้าไปเต็มๆพี่น้อง หนึ่งสามศูนย์ สามหนึ่ง วิ่งรูด หนึ่งทั้งบนทั้งล่าง สามบน สามศูนย์ตรงๆ แต่ว่าบ่แม่นเน้นมันเจาะเนาะ บ่แม่นตัวเน้นเพิ่นดอกค่ะ ตัวเน้นเพิ่นจะมีวงกลม หนึ่งสามศูนย์ค่ะพี่น้อง สามตัวตรงๆ มีไผได้ตามเพิ่นบ่น้อ มีไผได้นำเพิ่นบ่น้อ คุณยายใจดีนี่ มีไผได้บ่น้อ ยังบ่ทันได้ก็ไปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ไปใหม่เนาะค่ะ คุณยายใจดีให้มาแล้วค่ะ แนวทางของเพิ่นวันที่ สิบหก เข้าสามตัวตรงเนาะ คุณยายใจดี แนวทางใหม่ของเพิ่นค่ะ เพิ่นเตรียมแคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับคุณยายใจดีเนาะ คุณยายใจดีวิ่งรูด สองกับแปดค่ะ สองตัวหกหาง สองแปด สองเก้า สองศูนย์ แปดสาม แปดสี่ แปดห้าค่ะ เบิ้ลก็จะมี สองสอง แปดแปด สามตัวสามหาง สองแปดสาม แปดสองเก้า แปดสองศูนย์ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่นท่อกันเด้อค่ะ สองกับแปด วิ่งรูด สองตัวสามหางค่ะ เพิ่นเน้น สองแปด สองศูนย์ แปดห้าค่ะ หนึ่งตัวค่ะ สามหาง เอ สาม หนึ่งหางค่ะ หนึ่งตัวว่าซั่น หนึ่งหางค่ะ สามตัว แปดสองศูนย์ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับคุณยายใจดี เบิ้ลก็สองสอง แปดแปด สายวิ่งสายรูดแล้วก็เบิ้ล อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะค่ะ ไปลุ้นต่อ เอาแคปหน้าจอค่ะ กับคุณยายใจดีเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะ คุณยายใจดี ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นของ เจ๊อุ๋ยค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณคุณยายใจดีเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่อง จะลืมขอขอบคุณเพิ่นเนาะพี่น้อง เจ๊อุ๋ยค่ะ ประวัติเข้าไปสองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ วันที่สิบสี่ที่ผ่านมา ของเจ๊อุ๋ยเนาะค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัว วันที่สิบเอ็ดเพิ่นก็เข้าไปอยู่ค่ะ ประวัติสองงวดเนาะ วันที่สิบเอ็ดกับวันที่สิบสี่ค่ะ ที่เจตาให้เบิ่ง มาตามต่อแนวทางใหม่ของเพิ่นค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเจอุ๋ยที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทาง อันเลขบ่เข้าเลขหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ พิจารณาเบิ่งเอาค่ะ ชอบกระจัดขัดกระพาน ของเจ้อุ๋ยค่ะ เจ้อุ๋ยลาวพัฒนา ของเพิ่นก็ยังบ่ทันหลุดค่ะพี่น้องไผจะตามต่อ เอามาเบิ่ง แนวทางใหม่ของเพิ่นกันค่ะ วิ่งลูดมีหกกับสอง สองตัวสี่หาง หกสอง หกสาม สองเก้า สองแปดค่ะ ตัวเบิ้ลหกหก สองสอง สามตัวสามหางค่ะ หกสองเก้า หกสองแปด หก สองหก วิ่งลูดค่ะ เพิ่นเด่นทั้งสองตัว หก กับสองเนาะ สองหางค่ะ เพิ่นเน้นหกสอง สองแปด สองหางสามตัวค่ะ หกสองแปด หกสองหก วันที่สิบหกค่ะ ไปลุ้นกันสองทุ่มครึ่ง กับเจอุ๋ยลาวพัฒนาเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะ แนวทางใหม่ของเพิ่น แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเพิ่นเนาะ ของเจอุ๋ย ใครจะไปต่อก็แคปหน้าจอ เลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเบิ้ลนี่ เบิ้ลออกดีดีพี่น้องอย่าพลาด อย่า อย่าอัน อย่าเผลอ อย่าเผลอ คันผู้ใดอัน อัน เอฟ ซี ผู้ใด แบบว่าเบิ่งแนวทางเพิ่นแล้วก็ชอบอยู่เนาะค่ะ อย่าเผลออัน อันเลขเบิ้ล หกหกสองสอง อะไรก็เกิดขึ้นได้ คันมีไผชอบคลิปของเพิ่นเนาะ อันมีไผชอบอันแนวทางของเพิ่น ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ฝากกดติดตามสำหรับผู้มาใหม่ยังบ่ทันติดตามเจตากะ ฝากกดติดตามค่ะ ฝากกดติดตามเนาะ ถ้าชอบแนวทาง ของเจอุ๋ยกะ อ้าว ต่อไปค่ะ ต่อไป ของตาบรรทัด ของตาบรรทัดนี่สองตัวไม่เข้าเนาะค่ะสองตัวมาหนึ่งตัวเนาะเดินตัวเดียวค่ะคือสาม เอาเจตาคือยังไม่ได้เขียนบานพี่น้อง บ่เขียนอีกแล้วบ่ บ่เขียนอีกแล้วเจตาลืมอีกแล้วหนึ่งสามศูนย์ค่ะของตาบรรทัด หนึ่งสามศูนย์เพิ่นก็เข้าไปวิ่งรูดสามตัวเดียวเนาะสองตัวมาหนึ่งตัวเนาะค่ะ ก็ถือว่ายังบ่ทันหลุดเนาะค่ะของตาบรรทัด วันที่สิบเอ็ดเพิ่นเข้าไปอยู่ค่ะเก้า เก้าหกเนาะ หกเก้าล่างออก ก็ยังถือว่าบ่ทันหลุดเนาะค่ะเนาะสองงวด ก็เข้าไปตัวหนึ่งอยู่วันที่สิบสี่ สิบเอ็ดเข้าสองตัวเนาะเจตาให้เบิ่งสองงวดค่ะประวัติของเพิ่นของตาบรรทัด เอฟ ซี ของตาบรรทัดค่ะ เป็นจังใดแน่ แนวทางใหม่ของเพิ่นมาแล้วค่ะของตาบรรทัด เอฟ ซี ชอบกะจัดเนาะค่ะพิจารณาเบิ่งเอาวันที่สิบหกเนาะค่ะ ของตาบรรทัด แนวทางใหม่ของเพิ่นชอบกะจัดเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณตาบรรทัดค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็ขาดบ่ได้คือ เอฟ ซี ค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเข้ามากด ผู้ใหม่เพิ่นก็บ่ทันติดตามเพิ่นก็เข้ามากดติดตามเนาะค่ะ เพิ่นก็มากดไลค์กดแชร์มารับชมรับฟังช่องน้อยๆของเจตาเนาะค่ะ ถ้าแนวทางหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทนหลายๆเซียนเนาะค่ะถ้า แนวทางเพิ่นหลุดไปเนาะ ของตาบรรทัดงวดนี้ก็สองตัวเพิ่นบ่เดินเนาะค่ะเพิ่นเดินตัวเดียว สองตัวเข้าตัวเดียวค่ะ มาพิจารณาแนวทางใหม่ของเพิ่นค่ะ แนวทางใหม่วิ่งรูดของเพิ่นเจ็ดสองค่ะเจ็ดสอง สองตัวหกหางเจ็ดสามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้า เบิ้ลก็จะมีเจ็ดเจ็ดกับสองสองค่ะ สามตัว สามหางเจ็ดสองแปดเจ็ดสองเก้าเจ็ดเจ็ดสองค่ะ วิ่งรูดเพิ่นทอกันเด้อค่ะพี่น้อง ดินทอกันเนาะเจ็ดกับสอง สองตัวเน้นสามหางสองเจ็ดสองเก้าเจ็ดห้าค่ะ สามตัวสองหางเจ็ดสองเก้าเจ็ดเจ็ดสองค่ะ ไปลุ้นกันวันที่สิบหกสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะกับลาวพัฒนาเนาะ ลาวพัฒนาชอบกระจัดเนาะค่ะขัดก็ผ่าน ของตาบรรทัด ชอบกันก็ไปต่อเนาะค่ะ ไปต่อ แคปหน้าจอค่ะ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณค่ะ สามเซียนดังค่ะ คลิปนี้ ตาบรรทัด เจ๊อุ๋ย คุณยายใจดีค่ะ สามเซียนเพิ่น ใครชอบของผู้ใดก็จัดเนาะค่ะ พิจารณาเบิ่งเอาเนาะ พิจารณาเอาไปลุ้นแนวทางใหม่ของเพิ่นทั้งสามเซียนเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ ขอให้มีความสุข ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปก็ขอให้มีโชคค่ะ กลับมาก็ขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ